ค่ะมาแลข่าวนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่ค่ะห้างค้าปลีกค้าส่งค่ะพร้อมตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนค่ะ เรียกแต่ว่าค่ะนายธีระอนันตเสรีวิทยารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีประธานหอการค้าจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดเกษตรจังหวัดและก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ห้างค้าปลีกค้าส่งบิ๊กซีและก็แมคโครค่ะเพื่อตรวจสอบราคาสินค้าอุปโภคบริโภคตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงพาณิชย์และก็ภาคเอกชนเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศซึ่งครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นครั้งที่2แล้วค่ะเราลองไปฟังเสียงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
ก็วันนี้เราก็มาดูการจำหน่ายสินค้าของห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ในการตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 รวมทั้งในช่วงที่พี่น้องประชาชนประสบความยากลำบากในการดำรงชีวิต เพื่อที่จะให้มีสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำหน่ายในราคาที่ไม่แพงเพื่อลดภาระและค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเราก็เห็นในเชิงประจักษ์แล้วว่าห้างที่สุราษฎร์ก็ได้ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ก็ได้จำหน่ายสินค้าราคาที่ราคาถูกแล้วก็หลายรายการลดจากราคาปกติลงไปมาก ซึ่งสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีครับ
นะครับสำหรับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีห้างค้าปลีกค้าส่งนะครับเข้าร่วมโครงการ3รายได้แก่บิ๊กซีแมคโครและเทสโก้โลตัสนะครับมีสินค้าเข้าร่วมโครงการจำนวน6กลุ่มสินค้าประกอบโดยกลุ่มอาหารและก็เครื่องดื่มอาหารปรุงสำเร็จรูปนะครับอาหารแช่แข็ง ซอสปรุงรสนะครับแล้วก็ของใช้ประจำวันผลิตภัณฑ์ชำระร่างกายผลิตภัณฑ์ซักล้างมีสินค้าเข้ามามีรายการสินค้าลดราคาสูงสุดนะครับถึง 68% มีผู้ผลิตและผู้จำหน่ายเข้าร่วมโครงการ51องค์กรประชาชนสามารถซื้อสินค้าได้จากห้างค้าปลีกค้าส่งนะครับดังกล่าวและก็ลดราคาตั้งแต่24 เมษายนถึง30 มิถุนายนนี้ครับ
ลดกันเป็นเวลา2 เดือนเลยนะคะพี่
2 เดือนเลยนะครับนี่บางอย่างนี่ลดเกือบ 70% นะ
ค่ะ
68% นี่ลดเยอะเลยนะครับ
ก็ประหยัดตังค์ในเป้าไปได้มากนั่นนะคะ
ครับ